สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์นะครับ เมื่อนี้นะครับของดีราคาถูกเข้ามาอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับขายตามราคาขายตามสภาพครับคันนี้นะครับ เป็นรถลูกค้าฝากขายครับพ่อแม่พี่น้องครับรถลูกค้าฝากขายเด้อครับเด้อ คันนี้นะครับเป็นยูโรนะครับรถยูโรนะครับห้าสิบห้านะครับ ดี ไอ นะครับ ยูโรห้าสิบห้า ดี ไอ นะครับมีใบด้านหน้านะครับพร้อมผานนะครับผานหลัง แล้วก็ได้ตัวปั่นไปด้วยครับตัวปั่นนาไปด้วยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับก็คันนี้นะครับยูโรห้าสิบห้าเดี๋ยวดูการทำงานคร่าวๆนะครับ เครื่องยนต์ติดนะครับผานหน้าผานหลังยกได้นะครับ อ่า ดูตัวโรตารี่ครับปั่นครับพ่อแม่พี่น้องเห็นไหมครับนี่มันปั่นอยู่นี่ครับ อ่าตัวโรตารี่ปั่นได้ครับยกหางให้เบิ้งนะครับเอาขึ้นเอาลงให้เบิ้งนะ อ่า หาง ครับ หางลงนะครับหางขึ้นครับหางขึ้น ครับอ่า ใบดันครับ ใบดันให้เบิ้งนะครับผม อ่าใบดันครับ ครับใบดันลงใบดันขึ้นครับผม อ่าคันนี้ห้าสิบห้าแรงนะครับยูโรนะครับรถไถยูโรนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวสิพาเบิ้งรอบโตอีกสักรอบนึงครับพี่น้องเดี๋ยวให้ไอเพิ่นจอดก่อนครับรถคันนี้ลูกค้าฝากขายครับพี่น้องนะครับ ขายตามสภาพนะครับขายตามราคานะครับ ขายแบบ แจกฟรีแจกไล่แจกกันไปเลยครับพี่น้องอ่าขายซ้ำแจกละไปนะครับ อ่าตัวนี้นะครับรถไถยูโรคันนี้นะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับก็ขายตามสภาพครับไม่ได้มีการรับประกันอะไรนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเพราะว่าลูกค้าฝากขายมานะครับ ครับแต่ตอนนี้ก็ลูกค้าก็ใช้งานอยู่แหละครับเพิ่นก็อยากขายเพราะว่าเพิ่นก็อยากจะเปลี่ยนนะครับอยากจะมีเงินนะครับเหลือติดกระเป๋าสักหน่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ คันนี้เป็นยูโรห้าสิบห้าแรงนะครับ ตัวนี้นะครับก็ได้ดันนาไปครับพ่อแม่พี่น้องกับผานหลังนะครับแล้วก็โตปันหน้านะครับโตปันหน้าโรตารี่นะครับพร้อมนะครับ ให้โรตารี่ไปพร้อมเลยครับคันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งโรตารี่ก่อนโรตารี่อยู่ใส่นี่ อ๋อนี่โรตารี่ที่แจกไปที่แถมไปบ่แม่นแจกครับขออภัย อ่านี่ครับโรตารี่นะครับโรตารี่ที่แถมไปตัวนี้นะครับ นี่นะครับ น่าจะขนาดประมาณสักเมตรหกสิบ กะสายตาเนาะพ่อแม่น้องเนาะ เมตรอุ้ยผมว่าหลายกว่าเมตรหกสิบเพราะว่ากระบะมันกว้างสองเมตรสิบ มันก็น่าจะเออประมาณเออเมตรหกสิบได้อยู่ครับพ่อแม่น้องประมาณนั้นครับเมตรหกสิบประมาณเมตรหกสิบครับพ่อแม่น้อง ครับรถไถยูโรครับรถไถยูโรนะครับห้าสิบห้าแรงครับ ดี ไอ ครับตัวนี้ครับ Direct Injection ตัวนี้นะครับบ่มีเล่มครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเพราะว่าเพิ่นก็ซื้อต่อมือใหม่เทื่อนึงนะครับแต่มีใบซื้อขายจากเจ้าของเก่านะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมีใบซื้อขายมาบ่มีเล่มนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ ครับตะกี้เพิ่นได้เป็นใบอินวอยมาแล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดใบอินวอยเฮียครับพ่อแม่พี่น้องนะครับก็เหลือแต่ใบซื้อขายธรรมดาครับพ่อแม่พี่น้องนะครับตอนนี้ ครับเดี๋ยวสิพาไปชมใกล้ๆรถครับ บอกก่อนเลยครับว่าคันนี้นะครับราคาบ่ถึงแสนครับ ราคาบ่ถึงแสนครับพ่อแม่พี่น้องคันนี้ราคาไม่ถึงแสนครับได้อุปกรณ์ครบๆไปเลยครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สนใจโทรมา ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หกครับพ่อพ่อพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวพาไปเบิงไกลๆพาไปเบิงไกลๆอ่า เห็นบ่ครับนี่ตัวปันหน้าปันได้นะครับย่อยมันปันโคลกโคลกอยู่เนี่ยแหละครับ อ่าครับ ยางนะครับยางยังใหม่ๆอยู่นะครับนี่ ยางเต็มๆอยู่นะครับยางหลังยังเต็มๆอยู่เลยนะครับสองเส้นนะครับยางหลังเต็มๆสองเส้นครับพ่อแม่พี่น้องครับ ยางหลังเต็มๆสองเส้นอ่ะมาเบิ่งใกล้ๆครับเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ดับเครื่องแล้วนะครับ อ่าห้องโดยสารนะครับพ่อแม่พี่น้องอ่าครับ อันนี้นะครับราคาไม่ถึงแสนครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ได้ใบด้านหน้านะครับได้ผานหลังแล้วก็ได้ตัวปั้นโรตารี่ไปพร้อมนะครับ นะครับคันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะเปิดราคาเลยละกันเนาะ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับพ่อแม่พี่น้องครับเลขสวยๆไป เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับพ่อแม่พี่น้อง รถลูกค้าฝากขายโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หก ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เปิดราคานะครับต่ำๆไปเลยครับราคาแบ่งปันครับพ่อแม่พี่น้องนะครับหาใส่บ่ได้แล้วครับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ ฝากโทรมาครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หก ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ คันนี้นะครับขายตามสภาพรถลูกค้าฝากขายนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หก โทรมาเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับราคาแบ่งปันครับพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ